ใครว่างก็ มา มาหาผมเด้อ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเซอร์ไพรส์น้าดอมนะครับ ที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามนะครับ ซ้อมรับปริญญาใหญ่นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าน้าดอมจะรู้สึกยังไง อันนี้ก็เป็นตึกคณะนะครับของน้าดอม เดี๋ยวเรากำลังตามหาตัวอยู่นะครับ ตอนนี้คนเยอะมากเลยนะครับ หน้าตึกคณะ เราจะเจอไหมเนี่ย ไม่รู้ว่า น้าแกไปอยู่ไหนนะครับ เออทุกคนเมื่อกี้น้าดอมโทรมาพอดีนะครับ เรา เดินผ่านไปตึกหนึ่ง ตอนนี้คนเยอะมากหากันไม่เห็นเลย นี่ทุกคนรับปริญญามันต้องโกนหนวดนะ มาดูกันว่า น้าดอมโกนหนวดเป็นยังไง ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ยังหาตัวจริงไม่เจอเลย อ๋อทุกคนเราเห็นแล้วเราเห็นแล้ว ไปยืนอยู่ใต้ร่มไม้คนเดียว
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะทุกคน ดูผิดคนเมื่อกี้
มันโกนหนวดแล้ว
น่าจะใช่ มาน้ำหายากแท้
แต่ว่าแต่ก็เหมือน แบบจะมานี่เปล่าหรือว่าหรือว่า
ว่าแมนใช่อยู่เหรอ ใช่
แต่ท่าทางเหมือนใช่อยู่นะ แต่โทรศัพท์มันสีแดงเหรอ
โทรศัพท์สีแดง นี่ทุกคน ทุกคนว่าใช่น้าดอมหรือเปล่า อ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้นะฮะ เอาเล่นได้ป่ะครับนี่ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้
โกนหนวดจำว่าได้เลย
ยังวะ
อันนี้ก็คือ
คนเรียกเหรอ
น้าดอมนะครับ ของน้องวาฉบับโกนหนวดรับปริญญา
เปลี่ยนแนวแล้วครับเปลี่ยนแนวแล้วครับ
เป็นแนว
บ่คือเลยวะ
รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้
รู้สึก ดีใจครับดีใจเดี๋ยวรับจริงอีกทีก็ ยี่สิบสามครับที่โคราชครับผม ใครว่างก็ มา มาหาผมเด้อครับ ถ้าอยากเจอผมนะครับ
ฝากฝากฝากติดตามผลงานนะครับ
ฮะ
ฝากติดตามผลงาน
ฝากติดตามด้วยนะครับ ผลงานของ ผมแล้วก็น้องมาร์คแล้วทางช่องปีกแดงแอคเตอร์นะฮะ แล้วก็ฝากติดตามช่อง เอ็ม วี ดี เอ็ม วี ดี ซีรีส์ม่วนฮะ ทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจนะครับผม TikTok ด้วยนะครับ ช่วงนี้กำลังเข้มข้นเลยสำหรับซีรีส์เรื่อง หน้าผมหล่อที่สุดนะครับผมใกล้จะจบแล้วนะครับ จบ ตอนจบจะเป็นยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณน้องมาร์คด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ เย้